สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็วันที่ 17 มิถุนา 63 ค่ะ มาเลาะทุ่งนา ท้องทุ่งนา ท้องทุ่งนาปีนาปังค่ะ ท้องทุ่งนาปีนาปังนะคะ มาเลาะท่งค่ะ พอดีเห็นฝูงควายกำลังจะกลับบ้าน เข้าคอกเข้าแลงพอดีค่ะ นี่ ฝูงเล็กๆ ฝูงเล็กๆ กำลังจะไป กำลังจะมา ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไม่ต้องมายุ่งกับข้าน้อยนะคะ กลัวนะคะ ตัวใหญ่นะคะ มาแล้วค่ะ ฝูงควายใหญ่มาแล้ว มีแต่ตัวใหญ่ๆ บิ๊กบิ๊ก มีแต่ตัวใหญ่ๆ บิ๊กบิ๊ก โอ้ เห็นเฮาแล้วหยุดเนาะ บ่ย่างซ้ำ ควายเข้าคอกเข้าบ้านแล้วค่ะ แต่ตัวใหญ่ๆ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห หลายขนาดพุ้นเด้ หลายขนาดควายบ้านนี่ พุ้นเด้ กำลังจะเข้าบ้าน เข้าคอก มาเลี้ยงพอดีอันน้ำท่วม น้ำท่วมพุ้นล่ะ ที่กินหญ้ากับน้ำท่วม ขึ้นท่านี้นะคะ โอ้ พุ้นนะ แฮงขนาดเลย ออดรถ หักไม้ ขึ้นท่านี้เบิดเลยบ่คะ โอ้ ขึ้นท่านี้เบิดเลยว่าซั่น พุ้นเด้ เออ ไปแล้วหนึ่งฝูง หนึ่งฝูงไปแล้ว นี่ฝูงที่สอง ไปเลยค่ะ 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 ต่างคนต่างไปนะคะ โอ้ย มีแต่ตัวสูงๆใหญ่ๆเลย ควายบ้านนี่ โอ้ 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 ลงอาบน้ำมันจะโตเหลื่อมเลยว่าซั่น โตงามเลยว่าซั่น ลงอาบน้ำ โอ้ ไหลลุดๆเลยลงอาบน้ำ มีแต่ตัวสวยๆ อ้วนๆ โอ้ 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 วะ อาบน้ำให้น้องในตัวใสๆแล้ว เมื่อกี้ยังบ่อาบน้ำเพิ่นว่า วันนี้อาบน้ำแล้วเพิ่นว่า มีแต่ตัวใสๆ ผู้เดียว ผู้ แต่ตัวใสๆเลย แต่ตัวใหญ่ๆ โอ้ หัว โอ้ หัว ขึ้นไปกินหญ้าอีกพุ้นใด เอ้ย เต็มเลย ขึ้นจากน้ำไปกินหญ้าอีดอนนั้น หัว อาบน้ำแล้วเราแช่น้ำเย็น โตใสขนาดพุ้นละ มันลงแช่น้ำโตใสขนาดเลยพุ้นละ พุ้นนะ ค่ะ คักขนาดได้ขึ้นน้ำพอดี ไหลลุด
ๆ มันงามเนาะ
ค่ะ โตเหลื่อมเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่ไหลลุดๆขึ้นพุ่นเลย สวยงามตามท้องนา มีแต่ตัวอ้วนๆ แต่ตัวสวยๆ โอ้ ควายดอนมีตัวหนึ่ง มีแกมตัวหนึ่งเลยปนมาหนึ่งตัว ปนมาหนึ่งตัว เนี่ย โอ้ ใกล้จะรับแล้ว เอาไปแล้ว ใกล้แล้ว กินหญ้าขึ้นไปก็จะรับละ อันนี้ให้ชมบรรยากาศนะคะ ควายท้องทุ่ง ท้องทุ่งนาดอน ท้องทุ่งนาดง นาดง นาดง ไปหมดแล้ว คลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนจ้า ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า